บาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงเปรตผีประเภทต่างๆมีทั่วแดนโลกธาตุนี้มีจริงมาดั้งเดิม ไม่ใช่ จะ มีมาในวันนี้เดือนนี้ปีนี้มีมาตั้งกับตั้งกันพระพุทธเจ้าองค์ไหนๆตรัสรู้ขึ้นมาก็มาเห็น สภาพเช่นนี้เหมือนกันหมด <coughs> แล้วได้นำ <coughs> สภาพเช่นนี้ <coughs> นับแต่ขั้นสูงสุดลงมาคือพระนิพพาน พรหมโลกสวรรค์ชั้นมนุษย์จนกระทั่งลงไปเป็นเปรตเป็นผีสัตว์นรกอเวจี <coughs> ทรงรู้แจ้งแทงทะลุไปหมดด้วยโลกวิทู คือรู้แจ้งโลกนอกจะมีกี่โลกก็มีอยู่สามโลกทรงแทงทะลุไปหมด รู้แจ้งทั้งโลกในคือพระทัยของพระองค์ที่เคยมืดบอดมานมนาน ก็ได้กระจายหายไปหมดด้วยพระบารมีธรรมหรือปรีชาสามารถของพระองค์จนได้ตรัสรู้ขึ้นมา ได้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจน ตามที่สภาวะทั้งหลายที่มีอยู่ ทั้งส่วนดีส่วนชั่วตลอด ทั่วถึงกันหมดนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้า องค์เอกศาสดาองค์เอกตรัสรู้ขึ้นมาโดยไม่มีอะไรสงสัย <coughs> พร้อมทั้งกิเลสที่มีอยู่ในพระทัยมากน้อยก็กำจัดออกหมดโดยสิ้นเชิง จิตใจกระจ่างแจ้งขึ้นมาด้วยโลกวิทูรู้แจ้งแทงทะลุในสัตว์โลกสถานที่สัตว์โลกเสวยสุขและทุกข์ ทุกประเภทพระองค์ทรงรู้เหตุรู้ผล โดยประการทั้งปวงนี้แหละธรรมอันนี้แหละมาจากศาสดาองค์เอก <coughs> มาสอนโลกไม่มีความเคลื่อนคลาดผิดพลาดไปที่ไหนเลย ท่านให้นามว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกแง่ทุกมุม นับแต่บาปบุญนรกสวรรค์จนกระทั่งถึงพรหมโลกนิพพานทรงรู้แจ้งแทงทะลุ ตามสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายแล้วนำมาสอนโลก <coughs> เรียกว่าสวากขาตธรรม เราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธได้กราบไหว้บูชายอมรับศาสนาพุทธของศาสดาองค์เอก มาเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายเป็นที่เกาะที่ยึดฝากเป็นฝากตายตลอดมานี้เรียกว่า เราเกิดมาสมมรรคสมหมาย มีว่า